หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ ลองมาดูจะท่อนมาดู เอาเสียงดีเสียงดีๆ มาเลย
เอาค่ะเนี่ย หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่าให้คอยเก้อนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
ไม่อยากมีเสื้อใหม่ อยากมีเสื้อใหม่ มันบ่ได้เมื่อกี้นี่อ่ะมึงดู ไป
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่าให้คอยเก้อนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ ได้ไหม
อืมต่อไปอีกแล้วหนึ่ง
อันต่อไปแม่นเด็ก ลืม
ลืมแล้วคือกันเนาะ ตั้งเออเอาไปเมื่อกี้ยังมีเสื้อใหม่ไปเลย มันทำนองมันไปได้ไปจะได้
มาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
สบายดีสี่ล้านดวงตาทอง
อย่าให้คอยเก้อนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
พี่ อยากมีเสื้อใหม่
เหลืออีก เจอสาวงามทรง อย่าไปลอง ตามัว ไปคว้า มามัว ระวังตัวหน่อยนะ
อืม ของหลายจันกินดิบ
บ่ไอ้ท่อนนี้บ่ฮู้เธอบ่เธอของว่า
ฮะ อืมอืม
มันคือมันต่อกับอันใดก็
อืม คือต่อกับไอเดเดสบายดีส
บ่ คือมันต่อไอ้อันใดก็
อืมสบายดีทุกคนเนาะ
แสงสีจักอย่างนั่นแหละ
ฮะยังอีกยังอีกหนึ่งนาทีเนาะเอาเอาอีกเพลงหนึ่งซะเพื่อจบ
เพลงเด้อ
จบจบไลน์เนาะอีกอีกเพลงหนึ่งเพลงเพลงเดอเพลงเดออันเอาเพลงอันเขมรดู
เพลง ฮะ
เพลงเขมรเพลงกัมพูเชียเพลงอันเดอ
เพลง
เพลงจีนเพลงอะไรลองมาดู
เออลืมแล้วเพลงเขมรแม่นเด้อ
อืม
ได้ยินแต่ บองสระเนียง
อืมอืมนั่นแหละ
นี่แหละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ อันนี้ต่อ
เอ้ามาถามเศร้าซะบ่ได้นำตู <laughs> เนาะ
ว่ามันมีไอ้นี่อีกนะ
ตั้งโกอีกตั้งโกอีกพอสองสามเทื่อมาให้อย่าได้มาให้ยีขึ้นพอ บ้องสระเนียง
บองสระเนียงแปลว่าฉันรักเธอ
เออเอาอีกเอาอีกแม่นบ่ล่ะ
เอากะจิแม่นระบอกเพลงกับเป็นนั้น
อีกอีกอีกต่อต่ออย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป
<laughs>
เอาต่อไป
อ่า บองสระเนียง นี่แหละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ
เฮ้ย
พี่จะสอนภาษาที่เรียกว่าสรันบองเนอ นั่นก็แปลว่าเธอ รักเธอไอ้หนุ่มสุรินทร์
ไอ้หนุ่มสุรินทร์เป็นคนคนขแมรบ่
คระแมง
เป็นคน ขแมนคนขแมนบ่คนสุรินทร์น้องเป็นคนสุรินทร์บ่
<laughs>
<laughs> อ้ายบ่ฮู้คนสุรินทร์
อ่า
คนสุรินทร์อยู่อยู่ทางเด้อคนสุรินทร์ข้อยบ่ฮู้
เคยบ่ฮู้ เคยบ่ฮู้
จะเจ้าฮู้บ่คนคนสุรินทร์เป็นคนทางไรคนสุรินทร์ <laughs> น้องมักบ่ไอ้บ่าวสุรินทร์ สบายดี <laughs> สบายดีเจร้านนุตาสบายดีสบายดีเด้อเพื่อนๆเนาะ ให้นาเดียฮ้องเพลงสู่ฟัง นาเดียก็มาจากคนสุรินทร์ <laughs> คนสุรินทร์บ้านเจ้าก็กินข้าวบ่คนสุรินทร์ นาเดีย เจ้าก็กินข้าวเหนียวคือข้อยบ่บ้านเจ้าน่ะ อยู่สุรินทร์ก็กินข้าวเหนียวคือกัน
คือเสียงอัน <laughs> มันนั่นแหละใส่
ฮะ คน
TikTok
คนสุรินทร์ก็กินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าคือกันเนาะกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าคือกันคุณสุรินทร์ คุณสุรินทร์ก็มีแฟนด้วยเนาะคุณสุรินทร์
<laughs>
<laughs> เอาเพลงเจ้าเพลงเพลงนี่เนาะ
เพลงอะไรอีก
ฟังเพลง
เพลงอะไรอีก
เพลงเอาเพลงกระมุนี่ได้บ่
อืม
เพลงกระมุ
บ่ฮู้อีพ่อห้องดู มันห้องได้เด้อ
ลืมแล้วเพลงกระมุเอา
ว่ามีเพลงผู้หญิงเพลงหนึ่งนะ
เพลงนี้
จักอันเจ้ามักเปิดตอนอันตะเกียงก็บ่
เจิมเฮ้ยเห็นปะ แฮมก๊อตเห็นปะ
ลองไหม
ลืมหมดแล้วแฮมก๊อตเนี่ย เอาเพลงอีกเพลงหนึงอีกเพลงหนึงเนาะ
เออแม่
ต่ออีกนิดนึงนี่เออพอดี
เจ้า